ลุกลามครับไปข้างในครับ
ما هو رهانك؟
ภาพดูชม
بالتأكيد. سموكم الفرس
อันนี้ก็มา ตั้งป้อมยิงครับทีนี้
ننتظر.
เป็นชัยชนะอันสูงภูมิแปดจริงนะครับคือวางแผนมาครับ ดูแบบเขาตอบโต้ไม่ได้เลยแหละ
A message from the Wazir. We are weak. We will be strong. What?
มาครับผม The Backhander นะผม EP ที่ 67 ใกล้ถึงวาระสุดท้ายของพวกมันแล้วครับผม ให้เงินมา10,000บังอาจให้เงินเรา10,000ครับมาวิเคราะห์การนี้ก่อนเลยนะก็คือเราอยู่สีแดงเพื่อนเราพันธมิตรก็คือสีม่วง สีม่วงนั้นจะโจมตีสีดำคือมันยั้งไว้แล้วแหละแผนที่ตรงนี้ เดี๋ยว3ทีมนี้เราเก็บเองครับ ผมจะเก็บน้ำเงินเก็บเหลืองแล้วมาเก็บส้ม4-2นะครับให้เงินมา10,000เท่ากันบอกเลยว่าผมไม่กลัวไม่กลัวครับ เกมนี้จะตั้งรับก็ได้นะครับแต่บอกเลยว่าการตั้งรับนี้
Stone needed.
โอ้โห คุณต้องเจอแบบถาถมอย่างหนัก ทุกทางแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะดีไม่ดีนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะใช้ในการแบบ
Your popularity is falling.
ปิดชีพเอาเร็วเลยนะเพราะว่า ถ้าแบบไปตั้งรับเนี่ยผมว่ามันไม่ work มันนานนะครับถ้าตั้งรับ ก็เลยคิดว่า บุกเลยเดี๋ยวรอดู โอเค มาครับ
Buffoon!
เริ่มเลยครับ มาตรการตีหัวเข้าบ้าน
Our granary stocks are growing, sire.
ให้มันเร็วๆเดี๋ยวชักช้าไม่ได้พระได้การ อยากจะสร้างป้อมอยู่นะแต่แบบไม่เอาดีกว่าปะ มันช้าไปครับ มีสัก25ตัว สั่งมาทำไมเนี่ยเยอะแยะเอาไหม มา ต้องเร็วๆนะครับอย่าชักช้าไม่ได้ครับรายการ
Our granary stocks are growing, sire.
15ตัวพอ นี่25ตัวโอเค
Not enough stone, my lord.
ของไม่โหลดของไม่โหลดของไม่โหลด งั้น สร้าง
Yes, boss.
นี่ครับ อ้วน
Recruits needed, sire.
นี่ นี่
Yes, boss.
เร็วๆ
Recruits needed, sire.
เอาแค่นี้แหละ 23 ตัว
What you need? Muscle.
ตีแม่งเลยครับ
Smash 'em! What?
ทางนี้มาทางนี้
Here we go!
แยกทางไปบ้าง
Yes, boss.
Weapons needed, sire.
You can count on us.
ตีแม่ ง
Let's have 'em! Yes, boss.
อันนี้แยก ทางมาตีตรงนี้ครับ
They won't know what hit 'em.
ส่วนอันนี้ สร้างนะครับ
Your Grace.
We are under attack needed, sire.
เป็นการแบบไป จ่อยิงกับเขานะ
You need doing.
Something built. Constructing siege equipment.
มาดูอันนี้ก่อนนะครับตี แตกไหมเนี่ย
Constructing siege equipment.
Yeah.
ทางนั้นเข้าทางนั้นครับ
They're dead.
They won't know what it
ตีไม่ต้องสนใจอะไรตี
Dead.
ตีแล้วก็ขึ้น
What do you need?
มาเลย
Need some muscle?
เว้ยกูก็ยังไม่ได้สร้างอันนี้ เว้ย
Set us a task. Constructing siege equipment.
เอา ไม่ใช่
How can we help? Constructing siege equipment. You need something built.
สร้างผิดอันครับ
A message from the Emir.
ตายแล้วครับไอ้ตรงนั้นอ่ะ
Oh, blue thunder! Mother told me to be more careful. Still, a better life awaits.
ไม่มีเวลาเว้ย
الشفرة
ไม่มีเวลามาดูว่าใครจะตายไม่ตายครับ
A message from the sheriff.
Super, you've killed someone.
เหลือมา 14ตัวเหลือมาเยอะครับ
Move it.
روحي متعطشة.
มาที่นี่
المسيرة الطويلة.
นี่มานี่
سيصلي لهم.
นี่ครับมานี่มานี่มานี่
ملاك الانتقام. نحن مستعدون للتحليق.
Shield resighting.
الحصان سريع.
นี่มานี่
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
الحصان سريع.
We await orders.
ขึ้นไป เงินเราไม่หมดอยู่
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
แล้วนะครับ บอกเลย
هدفنا؟ لن تسمع شيئا.
سموكم.
We're leaving now.
ตั้งแหละ
ننتظر.
A message from the marshal.
เหลือแหละ เหลือแหละครับเหลือ แหละ
It's looking a bit dicey, boys.
มาตั้งป้อมตรงนี้
Look lively. الأفعى تتحرك.
ทีนี้ขึ้นทางนี้ครับ
الشفرة حادة.
มาอยาก เจอมา
روحي متعطشة.
كالريح.
ขึ้นครับ
ملاك الانتقام. نحن مستعدون للتحليق.
หนีมานะครับ ดูมันสับเราครับดูมันสับ
هدفنا؟ نحن على استعداد.
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอครับฆ่าเลย
الشفرة أنشئت.
نحن أبطال.
ตั้งป้อมยิงไป
الحصان سريع.
คนไปพร้อมมันก็ไปฆ่า
Recruits needed, sire.
บอกเลยว่าเหลือรอดไม่เหลือ หรอ
A message from the marshal.
Fiddlesticks!
เอาทหาร กลับ
Lost again! Damn it!
เอานี่เติม
اركب الريح.
A message from the sheriff.
สั่ง เดี๋ยว มาครับผมวีซาเวทเรา
Super, you've killed someone.
الفرس تعب بأمرك.
มันไล่มาเราก็หนีครับเห็นได้ยากครับ
سموكم. لا من أسرع.
ก็หนีมาทางบ้านเราครับ
My boy's yours. Ready. Moving off.
ننتظر.
Me lord, instructions.
نحن أبطال. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
บอกมันมาเลย
الشفرة حادة.
สั่งนินจาต่อครับผมจะสั่งไปบุกทางบ้านทางฝั่งงูนะ
ما هو رهانك؟
أؤمرنا.
بالتأكيد.
คนกูอยู่ไหน
Yes, boss.
الحصان سريع. الفرس
ไปต่อครับหน้าด้านคุณหน้าด้านหน้าทนอยู่แล้วกลัว
الشفرة
เราจะบุกทางนี้นะครับก่อนทางนี้เอาไว้ทีหลัง
Recruits needed, sire.
ما هو رهانك؟
นะครับ เรามันเป็นพวกแบบรอบเร้นโจมตี
مولاي.
Recruits needed, sire.
نحن مستعدون للتحليق.
ทางนี้ก็วางกำลังทางนี้ครับ
نتحرك. أمرنا. ما هو رهانك؟
بأمرك.
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมเดินขู่ครับ เราจะวางเพลิงทางนี้ก่อนนะ ดังนั้นเราต้องเคลียร์ทางนี้ก่อน
أؤمرنا.
ลูกทางนี้ลูก พ่อ มือไฟเนี่ยถือว่าเป็นลูกรักผมเลยนะ
A message from the sheriff.
Ally,
ไปเผาไปเผา
send me some goods, could you?
ระหว่างที่มันอยู่กับเราอยู่
نحن أبطال. خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
ก็ไปทางนี้ครับ
مثل الريح.
أؤمرنا.
ออกมาเผาเสร็จแล้วออกมาครับ
بالتأكيد.
الحصان سريع.
ما هو رهانك؟
แทรกหน่อย
Our food stocks are
อันนี้แดกเข้าไป
my liege.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
أؤمرنا.
เผาตรงนี้เลย
بأمرك.
คุณรับรองให้ว่าไม่มีใครฆ่า ทีนี้เผาก็เข้าไปข้างในครับ ก็บอกเลยว่าเข้าตาจนครับทีมมันอะ
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
อันนี้ก็ ขายครับไม่ใช้หาอะไรอยู่แล้วครับเราแบบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองครับ
Not enough goods.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
เอา
ما هو رهانك؟
เอาไปต่อ
أؤمرنا.
ลุกลามครับไปข้างในครับ
ما هو رهانك؟
ภาพดูชม
سموكم.
อันนี้ก็มาตั้งป้อมยิงครับทีนี้ ส่วนอันนี้บอกเลยครับสั่งบุก
لعنة الموت. المسيرة طويلة. حتفنا
สั่งบุกสั่งเก็บ พวกนี้รอก็ได้ครับ
Move, move.
สั่งบุกสั่งเก็บไปครับยิงไปยิงไป
لا من أسرع.
Need some muscle.
3ตัว ฟาดบ้านก่อน เป็นชัยชนะอันสูงภูมิแปดจริงนะครับคือวางแผนมาครับ ดูแบบเขาตอบโต้ไม่ได้เลยแหละ
A message from the Wazir. We are weak. We will be strong.
What?
ทุบไปทุบไป20 ตัว น่า จะเผด็จศึกได้เลยนะ
We are under attack. Yes.
A message from the abbot. I must not falter.
ทางนี้ก็เราก็นินจาเราก็หายห่วง อยู่แล้วครับ
I must be strong.
Here we go. Yeah. We are the macemen.
ทุบอะไร
What do you need?
ไม่ไปดิทหารที่เหลือก็คือแบบแทบไม่เหลือเอา ไม่ไป
Need some muscle?
ทั้ง3 ตัวเหลือ
Yes, boss.
มาดูทางนี้บ้างครับโอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าพระนั้นไม่สู้นินจาครับ เพราะนินจาพ่อทุกสถาบันครับเคลื่อน บอกเลยว่ามึงตายขนาดเนี้ย
A message from the abbot.
ตายครับ
I will remember this defeat,
เอากลับมาแล้วมา บุกเมืองนี้ต่อ
and I will pay you back.
What do you need?
Feel the power.
ขึ้นได้แล้วครับไป
Charge!
A message from the sheriff.
เข้าไป
Super, you've killed someone.
เข้าไป อย่าให้มันเหลือ อย่าให้มันรอด
Move, you dogs.
ให้มันจบในเวลาอันสัน ไม่เหรอไม่เหรอสนใจแล้วไงแล้วใครแคร์
What?
มันไป
A message from the Wazir.
This was not foretold.
ให้เงินเรามามันก็จะ
I should not die.
แตกเร็วอย่างนี้แหละครับผมบอกแล้วว่าอย่าให้เงินเราครับผม
No!
งั้นแตกอย่างเร็ว
A message from the sheriff.
<laughs>
Super, you've killed someone.
โอเคครับก็ ตายไป39ตัวถือว่าตายไม่เยอะเลยจริงๆนะเพื่อนเราแม่งตาย6ตัวมึงทำอะไรบ้างวะเนี่ย แล้วก็ คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยเก็บเร็วสุดเพราะว่าเขาแบบ เขา late game เขาเก่งนะเขามีแต่ม้า แต่ สีส้มเนี่ยเอาเรื่องครับมาเร็วจัดๆส่วนสีดำเนี่ยก็อย่างว่าเขาแบบสายพระนะครับมังกี้เนี่ย มัง ก็เลยจบไปนะผมเดี๋ยวเราไปต่อใน EP หน้า